ไปดูบรรยากาศการหาเสียงของพรรคเพื่อไทยที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ จุลพันธ์แคนดิเดตนายกเพื่อไทยบุกบุรีรัมย์ตะโกนใส่หนูเอ้ยหลิมมาเยี่ยมถึงบ้านแล้วนะ พร้อมอ้อนคนบุรีรัมย์เลือกเพื่อไทยทั้ง2บัตร2ใบยกจังหวัดให้ดูสักทีเถอะไม่มีแชมป์เก่าแชมป์ใหม่อย่าคิดว่าประชาชนเป็นของตายลุงเจ้าของสวนกล้วยนำกล้วย2หวีมาคล้องคอเป็นมาลัยให้กำลังใจจุลพันธ์ทำอะไรจะได้ง่ายๆเหมือนปอกกล้วยวันนี้นะคะที่บริเวณลานศาลเจ้าพ่อหนองกี่ตำบลหนองกี่อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์พรรคเพื่อไทยจัดเวทีปราศัยนำโดยนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์หัวหน้าพรรคเพื่อไทยและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยนายสมคิดเชื้อคงอดีตรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนางสาวลินทิพรวรินทร์วัชรโรจน์รองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยหาเสียงให้กับผู้สมัครสสพรรคเพื่อไทยจังหวัดบุรีรัมย์ทั้ง10เขตมีประชาชนมารับฟังการปราศัยประมาณ 6,000 คนทั้งนี้มีลุงซึ่งเป็นเจ้าของสวนกล้วยได้นำกล้วย2หวีมาคล้องคอเป็นมาลัยให้กำลังใจกับนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ทำอะไรจะได้ง่ายๆเหมือนปอกกล้วยนายจุลพันธ์ปราศัยว่าวันนี้มาเยี่ยมที่บุรีรัมย์นอกจากพบคนบุรีรัมย์แล้วอยากจะฝากไปบอกคนบางคนว่าหนูเอ้ยหลิมมาเยี่ยมถึงบ้านแล้วนะวันนี้พี่น้องวันนี้ที่บุรีรัมย์เป็นวันที่พวกเรามีอิสระทางความคิดเป็นวันที่พวกเราจะสามารถตัดสินชะตาชีวิตของประเทศชาติและประชาชนด้วยมือของเราเองอีกเพียงไม่กี่วันเท่านั้น 8 กุมภาพันธ์จะเป็นวันเลือกตั้งเดินหน้าประเทศไทยเดินหน้าไปพร้อมกับพรรคเพื่อไทยเลือกพรรคเพื่อไทยทั้งคนทั้งพรรควันนี้มาพร้อมกับผู้สมัครสสบุรีรัมย์ของพรรคเพื่อไทยทั้ง10เขตนายจุลพันธ์ให้สัมภาษณ์ว่าในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์กระแสตอบรับของพรรคดีมากจากการที่มีพี่น้องประชาชนมาร่วมรับฟังการปราศัยหลายพันคนซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีประชาชนให้การตอบรับดีมากวันนี้พรรคเพื่อไทยเดินทั่วทั้งจังหวัดบุรีรัมย์เรามีตัวแทนทั้ง10เขตขยันทำงานกันมากลงไปสื่อสารกับพี่น้องประชาชนด้วยเรื่องของนโยบายได้รับการตอบรับจากประชาชนอย่างล้นหลามโดยเฉพาะความอยากได้นโยบายเพื่อไทยไปเป็นรัฐบาลรวมถึงตัวดร.เชนยศชนันวงศ์สวัสดิ์เป็นที่รักชอบของประชาชนเรามีความเชื่อมั่นครั้งนี้เราปักธงบุรีรัมย์แน่นอนต่อข้อถามที่ว่าพรรคจะได้10เก้าอี้หรือไม่นายจุลพันธ์กล่าวว่า10เก้าอี้ก็จะพยายามให้ดีที่สุดผมเรียนอย่างนี้มันไม่มีแชมป์เก่าแชมป์ใหม่หรอกการเลือกตั้งทุกครั้งมันถึงเวลาก็คือการตัดสินใจของประชาชนอย่าไปคิดว่าประชาชนเป็นของตายวันนี้ไม่มีเจ้าของทุกจังหวัดทั่วประเทศทำงานเต็มที่เราสื่อสารกับประชาชน ผู้สมัครของเราลงไปหาชาวบ้านอย่างถึงลูกถึงคน รวมถึงนโยบายที่ตรงกับความต้องการของประชาชนไปสื่อสาร นโยบายโค้งสุดท้ายเมื่อ 2 วันที่แล้วเพิ่งเปิดนโยบายเศรษฐีเงินล้านวันละ 9 คน วันนี้มาปราศัยที่นี่ประชาชนรับรู้รับทราบหมดแล้ว ประชาชนให้การตอบรับดี และเราเชื่อมั่นว่าทุกนโยบายของเรารวมถึงนโยบายสุดท้าย เรื่องของเศรษฐีเงินล้านจะตอบโจทย์ และจะนำให้พรรคเพื่อไทย เดินหน้าสู่การเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล นายจุลพันธ์กล่าวในที่สุด สุรชัยพิรักษา ผู้สื่อข่าว News24 สถานีประชาชนประจำจังหวัดบุรีรัมย์ ภาพข่าว สันหวัน โกกะอิน รายงาน